จัดไปได้เลย
ทำไมตาแมวไม่ใช้ตัวใหม่ลงบอส
เดี๋ยวดู
เพราะว่าเพิ่งมาไง
เพิ่งมาไงล่ะกูไม่
<laughs> แล้วของก็ไม่ค่อยจะมี
กูไม่มีของ เมื่อวานก็บอกไปไง ต่อให้ได้มาผมก็ไม่มีของอัพอยู่ดี แล้วแม่งก็สึกได้จริงๆด้วย <laughs> กูจะไปรู้แล้วว่ามันจะได้
ตาแมว
เราก็แค่มองความเป็นจริงว่ามี เราก็แค่ประมาณว่าไม่ประมาท ทำตัวเท่าที่เรามีอยู่เท่านั้นเอง ก็เลยไม่อยากประมาท แล้วก็ทำตัวที่เรามีอยู่ตอนนี้ แล้วก็คิดว่ามันก็คงจะเกลือเหมือนเดิม แล้วก็คงจะหลุด rate ทั้งปี แม่งเสือกมาจริง ไปไม่ถูกกับชีวิตเลย ตึกตักตึกตักลุ้นแม่งพอๆกับกดกาชาเลย
อืม มา ต้องได้แล้วปะ ได้ปะตาแมว
ได้แล้วได้แล้ว อ้า
ว้าว
ได้เวลาเห็นเกลือแล้ว เท่าไหร่การันตี
เอาวะ เอาวะ <laughs> ตายแล้ว
<laughs> อ่ะมาละ
ตาแมว ดวงตาแมวนี่มันต้องดีกว่าผมปะ ของผมเปิด รี ไอ ดี ใน เจแปน อะ แปดครั้งอะ ไม่ได้ฮิบิกิเลยนะ <laughs>
No comment
เจ็บมากเลยนะ คุณได้อยู่เข้า circle หน่อยครับ ใครจำไอ้ตัวเลข
รหัสได้ไหมมาเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
หนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหก
ไหนๆก็อยู่ตรงนี้เลยดูให้เลยหมดเรื่อง
<laughs>
รับบทเป็นหัวกิวชั่วคราว ไหน ใครอยากจะรับบอกมาเดี๋ยวป๋ารับแทน อย่างว่าเนี่ย
คือของผมมันตั้งเป็นสาธารณะอยู่แล้วมันหาด้วยชื่อธรรมดาไม่เจอ
อ่ะงั้นเดี๋ยวเอารหัสขึ้นมานะครับ
อ่า เอาเลขรหัสไปง่ายกว่า
อย่าเชื่อใจตาแมว <laughs> แมวเป็นสิ่งที่เชื่อใจไม่ได้
<laughs>
มา เซอร์เคิลนะครับผม
เอาห้าห้าห้าไอ้ห้าสิบโลเซิร์ฟเซิร์ฟอ่านสื่อสารก่อน
อ่ารหัสนี่เจอละหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหกครับผมหนึ่งสองเจ็ดหนึ่งหกนะครับ
มันมันเซิร์ฟตรงไหนวะเนี่ย นี่เลยเข้ามาได้เลยนะ ยินดีต้อนรับทุกคนด้วย
อ่ะโอเคมาคอนเทนต์หลักของเราก่อนจากกันในส่วนของวันนี้นะครับ
เป็นไง จบอย่างสวย <laughs> จะสวยไหมเนี่ย
ไม่รู้ก็ต้องดูกันต่อไปละงานนี้
<laughs> โอ้ย ลุ้นแทบตาย
สิบสี่ขีดหาสิบสี่ขีดสามพึ่งคิดสุดๆเลยครับผมไม่ผ่านสักทีอ่ะจัดไปครับ
ห้าห้าห้าสิบโลแรกๆ หลอมๆ
สี่หมื่นสี่หมื่นสี่แปดแปดร้อยแปดสิบอืมกำลังอร่อยเลยครับตาแมวแทงหลังผมตลอดเลยครับผมกาชาปินคอนผมไม่เชื่อใจตาแมวแล้วจะไปรู้แล้ว
เป็นไงล่ะ โอ้ย ใจเต้นตุบๆเนี่ย ไอ้ห้าสิบโลเนี่ย ไอเนี่ยหนึ่งละ ไปละ
เนี่ยไปเรียบร้อยแล้วนะเรียบร้อย
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง โอ้ย รู้ไหมมันเจ็บปวดอะ
ตัว limit มี rerun ไหมครับผมตามปกติแล้วมันมีนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องรอประมาณหนึ่งปีครับผมกว่าจะ rerun ได้นะครับนะยิ้ม
ยิ้มอ่ะ
ยิ้มอะไรเราขาวโพลนเลยเนี่ย แตกไหม ไม่แตกว่ะ
อะไรวะ
เอาฮานาโกะไปเก็บบ้านได้เลยรอบนี้รับประกันได้ ฮานาโกะมา ไม่ออกฮานาโกะด้วย
โอ้ย <laughs> ผมไม่ค่อยเป็นคนหัวร้อนเนาะแต่จะหัวร้อนกับกาชาซะส่วนใหญ่
อันนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับ
สุดจัดอะ
ทำไมตะเกียงบอสต้องฮิวให้เต็มที่เออเต็มบางทีก็ไม่เต็มอ๋อบอสมันจะมี buff ครับผมตะเกียงบอสมันจะมี buff ลดฮิวเลือดอยู่นะอันนี้ผมลืมบอกไปนะครับนะให้ดูครับผมกรอบสีฟ้าตัวที่ตะเกียงครับผมถ้ามันติด buff อยู่ตรงส่วนนี้ฮิวยังไงก็ไม่เต็มต้องรอให้ buff นั้นหายไปก่อนนะครับผม debuff skill นั้นหายไปก่อนนะครับ
ジュリと言います。
เฮ้ย
お腹が空いたら、
How to การันตี
に。
How to การันตีสองร้อยไง
ไม่ <laughs> ไม่ได้ไหมเจ็บนะ เว้ย
How to การันตี How to การันตีก็นี่ไง How to เรือจิโร่
โอ้ย
ขายของต่อแล้วไม่โดนแล้ว แมวทำร้ายคนบริสุทธิ์อีกแล้วสามร้อยผมออกเรียบร้อยสี่สิบอโลน่าบอกอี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 
อืม
ลดทิปอีกแล้ว
อือหือ
เฮ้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 
อะไรวะกี่โลแล้วเนี่ย
แม้ แม้กระทั่งฮานาโกะยังไม่ออกเลยแกเอ้ย
อะไรวะ
เอ้าโลสุดท้ายแล้วนะครับตัดสินเอามาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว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 ครับมาแล้วโอ้ยเส้นทางสุดท้ายของชีวิตโอ้โหมันต้องรอลุ้นจังหวะสุดท้ายหรือยังไงเนี่ยฮะ
ได้อะไรได้อะไรเดี๋ยว จบได้สวยแบบไหนเนี่ย
จบสวยจบสวย
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。
ใบที่เจ็ดใบที่เจ็ด
説明や解説が必要な。私には
โอโทริครับ
自警団任務の延長ですね。
ของผมมันจะดีเลย์นิดนึงอ่ะ
ご主人様と
แต่แมวเฉลยเลยดีกว่า
楽しい一日を始めちゃおう。
อ่ะยังไปไม่ถึงเหมือนกันใจเย็น
ยังไม่ยังไม่ถึงนะ
ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃミレニアム学園
โอ้ย หกแล้วมั้ง
男
แล้วก็
通信の
พีน่า
อะไรอ่ะเดี๋ยว
อ่า
โอ้ย
หลุดมาไกลเลยเว้ย ไม่อยู่ใน raid เลย
มันไกลไปเปล่า
เฮ้ย เป็นลางบอกว่า summer จะมาไง
คือโอเค
ตามนั่นแหละท่านผู้ชม เอ้า มาลุ้นใบเหลืองสุดท้ายครับผมว่าจะออกเป็นฮานาโกะไหมนะครับผมนะ มาดูกันดีกว่าใบสุดท้ายสีทองนะผมนะ สองดาวเนี่ยจะออกเป็นฮานาโกะไหมนะครับ
ฮินะได้ติดตามคุณจริงๆตาแมวไอ้
こないの
คือไม่ใช่ไอ้ฮินะเนี่ยคือผมได้ตั้งแต่เซิร์ฟ Japan ตั้งแต่ตั้งแต่เขาเปิดเซิร์ฟแต่แรกอะตั้งแต่นู่นจนไอดีเนี้ยตลอดมาก็ได้ฮินะมาตลอดไม่พลาดเลยนะก็คือเรียกว่ามีแหวนแต่งมั่นได้แล้วเนี่ย
อ่าฮะ <laughs> เอาง่ายแม้แต่ฮานาโกะแกยังไม่ได้เลย
เกินไปปะ
<laughs> หัวขาวเหมือนกันไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมไม่ใช่วะ
คาบ คาบ
หัวขาวเหมือนกันมีปีกเหมือนกันด้วย แต่คนละปีกกันนะ
โอ้โห
หัวขาวก็ใช่ มีปีกก็ใช่ ทำไมออกมาเป็นฮินะได้วะ
เหนื่อยปะ
แถมตัวแดงเหมือนกันอีกต่างหากครับผม โอ้โห
มันเหนื่อยอะ <laughs>
ตัวเล็ก ตัวเล็กเหมือนกันด้วยครับผม ตัวเล็กเหมือนกัน หัวขาวเหมือนกัน มีปีกเหมือนกันด้วย กระสุนแดงเหมือนกัน แต่แม่งเอ้ย คนละตู้
มันเหนื่อยเป็นเป็นประเภทรายเดือนที่แบบอืมก็ฟาร์มมาทุกวันอะแต่มันเหนื่อยนะ
เราคงต้องทำอย่างนั้นต่อไปแหละครับผม คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
<laughs> เรือจีโร่ก็ต้องมาแล้วเดือนหน้า
มันไม่หลุดตัวเป็นโรงเรียนทรินิตี้แล้วกันครับผม แค่นั้นแหละ กำหมัดแหละครับ
โอเคโอเค
อ่า โอเคครับผม วันนี้ก็คงจบในส่วนของการ stream วันเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับผมนะ เอาไม่เอาประมาณไอ้นี่ดีกว่า
โอเค
ทุกครั้งที่มีการไอ้นี่ ทุกครั้งที่มีการอัปเดต patch ใหม่ดีกว่า
กาชาใช่ไหมโอเคโอเค
อ่าเพราะว่าใช่กาชาอัปเดต patch ใหม่ประเภทนี้ค่อยมาร่วมสนุกและแลกเปลี่ยนกันดีกว่านะครับ
โอเค
เพราะช่วงนั้นคนก็จะเยอะด้วย
ครับ
จะเหมาะที่ในการโปรโมทด้วย โอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับ
งั้นก็วันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมช่องตาแมวด้วยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตาแมวด้วยนะมีอะไรไม่มีคอนเทนต์สอนเยอะแยะไปหมดเลยก็อย่าลืมติดตามกันด้วยส่วนของผมก็จะเป็นไลฟ์ประเภทผู้ชมเล่นใหม่สามารถเข้ามาสอบถามได้อืมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูตาแมวนะบ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบายครับผมทุกคน สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ